และเมนูที่พวกเราสามคนจะทำในวันนี้คือ
ส้มตำไทย
เย้ ใส่จานนะใส่จานมะเขือเทศใส่ยัง
ใส่เลยไม่ต้องพูดแล้วใส่เลย
เอามะเขือเทศใส่ใส่ใส่
ใส่เลยมันมีน้ำแล้วน่ะ
มะเขือเทศ
อะไร โอ้ยใส่เข้าไปเลย
บ้า บ้า
พี่ว่าไม่มีแรงอ่ะตำแรงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่น้ำปลา
ปลา
ใส่ใส่ สองละสองสองละสองสองละสอง สอง
อะไรอ่ะ เจชิมคำน้อยๆก็พอเจ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอรอ
อะไรอร่อย
อือหือคำใหญ่ๆ
อร่อย อร่อยวะ
อืมไม่แย่
กินบ้าง
อ่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ต้อนรับทุกคนช่องวีว่าวาวทีวี
วิวาวทีวี
ก็วันนี้นะคะพวกเราสามคนนี้ก็จะมาทำคลิปตามเทรนด์ TikTok เออ
ใช่แล้วนั่นคือ เราเนี่ยไปเห็นสามพี่น้องนะคะทำอาหารแบบนี้เลยทุกคนช่วยกันทำ
แต่ว่าโดยการปิดหูปิดตาแล้วก็ปิดปากเออคือเราไปเห็นมาแล้วแบบเออเราอยากทำมากไงทุกคน่ก็เห็นเขาบอกว่ามันยากมากเลยอ่ะเราก็เลยอยากจะทำดูว่ามันแบบ
ปิดตาแล้วก็ปิดปาก เฮ้ยมันแบบน่าสนใจ ใช ยากสักแค่ไหนกันเชียว
เออเรารู้สึกว่าสำหรับพวกเรามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้
ใช่แล้วเดี๋ยววันนี้นะเราจะมาโชว์ความสามัคคีของพี่น้องกันนะทุกคน
นเออ อ่า skill การทำอาหารถึงแม้ว่าพวกเราสามคนเนี่ยจะไม่ได้เคยทำอาหารด้วยกันมาก่อน
ใช่
แต่ว่าพวกเราสามคนเชื่อในความสามัคคีของพวกเราค่ะว่า
ใช่เพราะเราเป็นพี่น้องที่
ทำได้แน่นอน
ใช่แล้ว
เออและเมนูที่พวกเราสามคนจะทำในวันนี้คือ
ส้มตำไทย
เย้ ต้องเริ่มอะไรก่อนดีว่า
อืมอืมอืม
อ๋ออันนี้โคกอยู่ไหนโคกโคก
อันอันนี้จากวันนี้
อ่ะอ่ะ
อันนี้โค้ก
อ๋อ โอเค พอยัง
โอ้ยเยอะโอ้ยใส่ไปเยอะๆเลย
เอาเอาเอาหมดเลยเหรอ แล้วก็อะไรต่อ
อยากทำอ่ะอ่าทำก็ได้อ่า
อ๋อมะเขือเทศบ้า
ใส่เลยเหรอ
มะเขือเทศใส่ทีหลัง แล้วก็เฮ้ยมันต้องใส่
อะไรอ่ะ
มันมีอะไรบ้างอะจำไม่ได้ อะไร อะไรอะ
จะเอาอะไรอ่ะ
ไม่รู้ อันนี้คืออะไร อ้าวไม่มี อันนี้คืออะไรวะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อน้ำตาลปี๊บ
อยากทำ
อ๋อแล้วมันมี
อะไรอ่ะเอากระเทียมเหรอ
เขา
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
เอากระเทียมเหรอ
เออเออใช่มันต้องตำกระเทียมก่อนอีว่าเอาออกเอาออกเอากระเทียมก่อนกระเทียมเอานี่ออก
นี่เอ้ยอันนี้
เอาอันนี้ ใส่จานให้หน่อย เออเก่ง ใส่กระเทียม ใส่กี่อัน ฮะ อ่ะเอ้ยว่าหยิบว่าหยิบว่าหยิบ ว่า
โอ้ยใส่เข้าไปเลย
บ้า บ้า เราเราไม่ปอบเหรอ
พูดอะไรอ่ะ
ฮะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย ทำอะไร ใส่อะไรวะเนี่ยพี่ว่า พี่ว่ามันคืออะไรใช่เหรอ เขาพกที่ไหนอะ อ๋ออ๋อตาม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  ใส่พริกกี่อันเนี่ยชูชูชูนิ้วให้ดูหน่อยจะจับใส่พริกไปกี่อัน ไหนไหนนิ้วอะ
ตำสิ
ไหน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 
ทำไมไม่ตำอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ไม่ถามว่าใส่พริกไปกี่อัน ห้าอัน โอเคห้าโอเคห้าบ้าปะเนี่ย
อยากทำอ่ะ
โอเคตำตำตำให้ละเอียดนะ ถ้าละเอียดเออแล้วจับมือพี่ก็ได้อ่ะตำตำตำไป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 
ใส่เลยเหรอ
ใส่ ทำอะไรอ่ะ
ออกลูกปากชัดๆนี่จะอ่านปาก
ทำอะไรอยู่
วีว่าตำอยู่
วีว่าหนูตำหนูตำอะไรบ้างเนี่ย
อะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้ใส่เครื่องปรุงยังใส่เครื่องปรุงยัง ถ้าถ้าใส่แล้วจับมือพี่ใส่ยัง
ออกไป
อ๋อ
ไปออกไป
ใส่ใส่ใส่อะไรบ้างใส่อะไรบ้างใส่อะไรใส่อะไร
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
อะไรบ้างอ่ะ
ทำถูกแล้ว
โอ๊ยทำอะไรวะเนี่ย
วีว่าไม่มีแรงอ่ะตำแรงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ใส่อะไรใส่ใส่ถั่วยัง
อะไรพูดอะไรวะ
ถั่ว
ฮะ
ถั่ว
ใส่แล้วหมดถ้วย
บ้าแล้วตำขนาดนั้นถั่วก็เละหมดดิ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอ๊ยตาย ช้อนนี่ว่าช้อนอยู่ไหนช้อนขอขอช้อนหน่อย
ทำดีๆทำอย่างนี้
ช้อน
ได้
อันนี้อันนี้ช้อนใช่ไหมโอเค บนถ้วยเหลืออะไรบ้างบนถ้วยเอ้ยบนโต๊ะเหลืออะไรบ้าง บนโต๊ะเหลืออะไรบ้าง มีอะไรบ้างบนโต๊ะตอนนี้ที่ยังไม่ได้ใส่
อะไรวะ
อันนี้คืออะไรอ๋อน้ำปลาใส่ใส่ยังไม่ได้ใส่ใช่ไหม ใช่ไหม พี่ถ้ายังไม่ได้ใส่ ใช่ไหมใส่ยัง ง ฮึโอเคงั้นใส่ เอาช้อนช้อนนี่ว่าช้อน
เฮ้ย
ใส่มะนาวยังมะนาว ใส่ยัง ฮะ
วีว่ามันไม่เห็นมีอะไรขยับเลยอ่ะ
ใส่มะนาวยัง
ฮะ
มะนาว
ใส่ไปแล้ว
ใส่มะละกอยัง อ๋อยังโอเค อันนี้ใส่ใส่ครบทุกอย่างยัง ที่ยกเว้นมะละกอใส่ครบทุกอย่างยัง
อีว่าพี่ว่ามันเผ็ดแน่เลยอ่ะ
ใส่ครบแล้วใช่ไหม ใช่ไหม คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอ้า ใส่มะละกอยัง พี่พี่อะ ใส่นี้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 เขาไปไหน
ฮะ
อันนี้อ่ะโอเค ใส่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  ไหนไหนเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน
ปล่อยเลย
อ๋อ มีอีกป่ะมีอีกป่ะ
เฮ้ยว่าพอก่อนประเดี๋ยวพี่คนก่อนคนก่อนโอ้
ใส่ใส่
มันเยอะจังอะวะ
เออใส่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  คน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 ใช้ช้อนคน คน คน เออ เสร็จยังอันนี้เสร็จยังเสร็จยังเสร็จยัง
ตามมา
เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วโอเคใส่จานจานอยู่ไหนจาน ไม่จานจานจานอันนั้นน่ะจานน่ะ จานอ๋อ อ่ะช้อนตักช้อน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 อยู่ไหนช้อนให้พี่ช้อนช้อน
ไม่เห็นพูดอะไรกับเขาเลยพูดอะไรวะ
ช้อน
อะไรวะ
ตรงปะ
มันยังไม่ได้เลยนะ โอ๊ยหกหมดเลย
อ่ะอ่ะ
พี่ว่าอย่าพึ่ง ว้า
อ๋อด้านนี้
ตรงนี้
ตรงนี้
ไม่เห็นเข้ากันเลยทำไมมันไม่เห็นมีน้ำเลยอ่ะ
ไหน
มันแห้งมากเลยอ่ะ
ไหน
ไม่หกหมดเลยอ่ะ
ใส่ใส่ใส่เครื่องปรุงใส่เครื่องปรุงอีกใส่น้ำปลา
อะไรวะ น้ำปลา
ใส่ใส่ สองละสองสองละสองสองละสอง สอง ทำไม สองอันนี้ใส่ยังใส่ใส่บนช้อนก่อนใส่บนช้อน
ใส่สองเหรอ
ใส่ก่อน ใส่ยังอ่ะโอเคโอเคโอเค ไม่ต้องตำแล้วมันคลุกก็พอ
อุ้ยมันมีน้ำแล้ว
ไม่ต้องตำมันคลุกก็พอ อันนี้เสร็จยัง
มีตรงนี้ตรงตรงนี้คนตรงเนี้ย
มันมันเยอะยัง
ฮะ
มัน อ่าโอเคโอเค อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อโอเค ใส่จานนะใส่จานมะเขือเทศใส่ยัง
ใส่เลยไม่ต้องพูดแล้วใส่เลย
เอามะเขือเทศใส่ใส่ใส่
ใส่เลยมันมีน้ำแล้วน่ะ
มะเขือเทศ
อะไร
วีว่ามะเขือเทศใส่ดิ
พูดอะไรอ่ะ
สักสองสามอันก็ได้ เดี๋ยวก่อน
อะไรอ่ะ
โอ๊ย
อ๋อออกไปออกไป
ใส่จานใส่จาน เอ้ยขออยากตักขอตักขอตักขอตัก โอเค เอาขอตัก ขอตัก ใช่จานเหรอ อ๋อ โอ้ยมัน โอเคโอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วว้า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 วเสร็จแล้วตบมือตบมือตบมือ
เย้เสร็จแล้ว
ว้าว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 นี่ดู
ส้มตำ
ส้มตำที่พวกเราทำอ๋อ
อุ้ยโดนน้ำโดนน้ำโยนน้ำ
ทุกคนและตอนนี้นะคะก็คือเข้าสู่ช่วงของการชิมโดยเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษมาเป็นการชิมให้พวกเรานะคะ
ฝรั่งชิมฝรั่งชิม
อ่าชิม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 
เอ้ยมามามา
เจชิมคำน้อยๆก็พอเจ
มามามา
อะไรอร่อย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอรอ
อือหือคำใหญ่ๆ
อร่อย อร่อยวะ
อืมไม่แย่
เอ้
เอ้ยจริง
ยชิมชิมชิมขอขอ
ให้คนอื่นชิมก่อน
ไม่เขาขอชิมก่อนขอเขาเขา
อ่า
อยากชิมมั่งอ่ะ
อยาก เขาอยากชิม
เฮ้ยจริงจังไม่แย่ไม่แย่
อร่อยปะ
ใช้ได้
เฮ้ยจริงเหรอ ไหนวะชิม
อ้าว
กินมั่ง
อ่า
โอ้โห น้ำมีแต่น้ำตาล
อย่างเค็มอ่ะ
อร่อยอยู่
โคตรหวานอ่ะ
อย่างเค็ม
ฝรั่งฝรั่งบอกอร่อย ฝรั่งบอกอร่อยคนไทยบอกไม่อร่อย
อยากชิมอีกรอบน้องตักชิมอีกรอบ
ไอ้ชิมชิมอีกรอบวาบอกใต้ใต้ใช่ไหมอ่ะ
มันหวานหวานเค็มๆอ่ะ
อ่าเราชิม
มันมันหวานมากเลยอ่ะ
เราชิมใต้ใต้
ตัวรู้ไหมว่าเราตักน้ำตาลมาเยอะมากเลย
อ่าอ่านี่นี่คำ
ใช่ นี่น้ำตาล
อืม เฮ้ยอร่อย
ฝีมือหนูทั้งนั้นที่มันอร่อยเพราะฝีมือหนู
จ้า
โอ้ยได้ทุกคนหลังจากที่เราให้ทุกคนชิมนะทุกคนก็บอกว่าก็อร่อยก็มีคนบอกอร่อย
ใช่
มา
อร่อย
อ๋อไม่มี
ไม่ใช่อร่อย
ไม่หนูคิดว่า
พอกิน
อ๋อพอกินได้ไม่มีอร่อย
อร่อย
พอกินได้ก็ไม่ได้ถือว่าแย่แต่ก็ไม่ดี
เออก็แบบไม่ถือว่าแย่แต่ไม่กินดีกว่า
เออใช่นะคะทุกคนทุกคนก็ได้เห็นไปถึงความสามัคคีของเราสามคน
เป็นไงล่ะ
เป็นไงบอกแล้วพวกเรามาสามัคคีกันอยู่แล้วไงเนี่ยหน้าตาส้มตำเราอาจจะไม่ได้ดูดีรสชาติก็ไม่ดีสรุปไม่มีอะไรดีเลยนะคะทุกคน
อ้าว อ้าว
ก็เป็นการทำอาหารแบบปิดตาแรกของเราครั้งแรกนะคะทุกคนก็ดีหรือไม่ดีไงถ้าเกิดทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ที่ช่อง WiwaWawow TV
อ่าใช่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะอยากให้มี อี พี หน้าหรือว่าอยากให้พวกเราทำอะไรอีกนะคะก็คอมเมนต์ใช่
คอมเมนต์มาบอกได้เลยว่าครั้งหน้าจะให้พวกเราทำทำเมนูอะไรเออ
เมนูอะไร เอ อก็ นั่นแหละ
ใช่วัน
ทำซูชิ
วันนี้ก็ ขอตัวไปก่อนนะคะ
ใช่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ฉันมีเพียงอมยิ้ม หู มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ